คือเราเริ่ม เริ่มเชื่อว่าเด็กๆนี้เขามีเมล็ดพันธุ์แห่งการเรียนรู้อยู่ข้างในใจ จะเรียกว่าเมล็ดพันธุ์แห่งโพธิหรืออะไรก็แล้วแต่ เขาเรียนรู้ได้ทุกคน แล้วเราเริ่มเสียดายว่าโอ้ ถ้าเรารู้ซะอย่างนี้ตั้งแต่ต้นเนาะเราก็จะเปิดโอกาส ให้เมล็ดพันธุ์นี้งอกงามเบิกบานขึ้น ที่เร็วที่สุดไม่ต้องปล่อยเวลาให้มันเสียไปโดยที่ไปครอบงำเขาด้วยสิ่งต่างๆที่เราคิดว่าผู้ใหญ่เนี่ยหวังดีอยากสอนเขา อยากให้เขาเป็นอย่างนั้นอยากเขาเป็นอย่างนี้แต่จริงๆในตัวเขาเองเขามี สิ่งที่ดีมีศักยภาพบางอย่างซ่อนอยู่ และเราไม่ได้พาเขาไปถึงโอกาส ที่จะให้สิ่งนั้นมันงอกงามขึ้นเราเริ่มเชื่ออย่างนี้แหละแล้วเราก็เชื่อว่าเด็กทุกคนมีอย่างนี้ไม่เลือกว่าเป็นชาติไหนพันธุ์เผ่าพันธุ์ไหนหรือว่าเด็กเอ่อยากดีมีจนร่ำรวยหรืออะไรก็มีเหมือนกับทุกคนเด็กเป็นสากลที่เขาเรียกว่าเด็กเป็นสากลนี่แหละนะ เพราะฉะนั้นก็เลยเริ่มสนใจเรื่องของ โรงเรียนเรื่องการศึกษาแล้วยิ่งดูไปดูไปก็โอ้ต้องเริ่มตั้งแต่อนุบาล ยิ่งเล็กไปกว่านั้นได้ยิ่งดีก็จะ ได้โอกาสนั้นเร็วขึ้น
อืม
ที่เขาเรียกว่าหน้าต่างแห่งโอกาสเนี่ย มันก็จะปิดลงเรื่อยๆเมื่ออายุ โตขึ้น
อืม
แล้วก็ การสร้าง สร้างไอ้สิ่งที่เขาเรียกว่าเป็น คุณลักษณะ ที่ ที่เป็นทางด้าน สติปัญญาอะไรอย่างเงี้ยก็เริ่มตั้งแต่เด็กๆถ้าเราโตแล้วก็ยากแหละเพราะว่า จิตใจของของคนเราเนี่ยก็จะถูก ย้อมถูกย้อมให้เป็นไปตามกิเลสเยอะเพราะฉะนั้น จิตที่ที่บริสุทธิ์ที่ ที่ทำหน้าที่ รู้จักกุศลรู้จักอกุศลที่เป็นปัญญา ก็จะถูก ถูกหุ้มถูกย้อมด้วยด้วยอกุศล ซะเยอะพอเวลาเรามาปฏิบัติธรรมเนี่ยเราจะพบว่ามันเป็นวิธีการที่ทำให้เราชำแรกผ่านในชั้นหุ้มเราเนี่ย ที่เป็นกุศลหนาๆอยู่ชำแรกผ่านก็ไปพบว่าโอ้โหจิตใจเราถูกห่อหุ้มด้วยอกุศลเนี่ย
อื
บางทีเราก็คิด ไป เองมากมายว่า ฉัน เหนื่อยจังเลย ฉันทำงานเยอะจังเลย แล้วเราก็ยิ่งรู้สึกเหนื่อย แล้วเราก็ป่วยนะแล้วเราก็เครียดนะจริงๆมันเป็นเอ่อเรื่องของอกุศลจิต
อืม
ที่มันนำเรา แล้วเราก็ไม่รู้ตัว
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะพบว่าอ่ะถ้าจริงๆเด็กๆนี่จะง่ายมากเลย เด็กๆจะรู้จักกุศลได้ง่าย
อืม
และเด็กพร้อมจะเรียนรู้มากเลย ไปจัดกิจกรรม แล้วก็เชิญเด็กป หนึ่งมาคนหนึ่งซึ่งเขาไปปฏิบัติธรรมเมื่อตอนเขาอยู่อนุบาลสองและอนุบาลสาม
ฮะ
แล้วเขาก็บรรลุธรรม เชิญเข้ามาเล่าให้ผู้ใหญ่ฟังที่งานวัดลอยฟ้าเมื่อวานนี้
อ๋อครับ
นะในในห้องปฏิบัติธรรมคนเยอะเชียวคนแน่นเลยนะ เขาก็อยู่ปหนึ่งแล้วตอนนี้แต่ว่าตอนที่เขาปฏิบัติเนี่ยเขาอยู่อนุบาลสองและสาม ก็สัมภาษณ์เขานะถามเขาว่าเอ่อตอนปฏิบัติธรรมเนี่ยเอ่อมันทำให้เขาเปลี่ยนแปลงยังไง เขาบอกว่า มันทำให้หนูรู้ว่าเอ่อตอนที่หนูโกรธเนี่ยเพราะหนูเผลอไปคิดโกรธ แล้วก็หนูก็ไม่ไปยุ่งกับมัน ก็ปล่อยมันไป แล้วก็บอกนี้บอกอ่ะแล้วทำยังไงเวลา เวลาที่เราปฏิบัติเขาบอกว่า ก็นั่งสร้างจังหวะ เดินจงกรมเขาก็ปฏิบัติเหมือนผู้ใหญ่เจ็ดวัน แล้วตอนนั้นเรา เรารู้ได้ยังไงเขาบอกว่า เออหนูก็รู้ว่าถ้าหากว่าหนูอยากจะให้มันเป็นมากเกินไป มันก็ ตึงเกินไป แต่ถ้าหนูปล่อยไปตามอารมณ์ที่มันง่วงมันเผลอ ก็หย่อนเกินไป ถ้าตึงเกินไปสายมันก็ขาด ถ้าหย่อนเกินไปมันก็เสียงไม่เพราะค่ะ แค่นี้เด็กปหนึ่งพูด เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็เริ่มเห็นว่าโอ้ เด็กเนี่ยเราประมาทประมาทเขาไม่ได้อะ
อืม
สิ่งที่มันเป็นเมล็ดพันธุ์แห่งโพธิเนี่ยมันมันรออยู่แล้ว เนี่ยถ้าคนอื่นๆได้โอกาสอย่างเขาก็มีนะมีหนทางที่ว่าจะเอ่อเข้าถึงสติปัญญาของตัวเองได้
อืม
คือสอนอะไรให้ก็จะทำตามนั้นอยากทำบอกให้ทำอะไรก็อยากทำเด็กกระตือรือร้นอยู่แล้ว
อืม
แต่ทีนี้บางทีเราก็ไม่ค่อยมีอะไรเขาทำ
อืม
พ่อแม่เนี่ยจะเข้ามาเนี่ยจะดูแลลูกอย่างดีใช่ไหม
ใช่
ไม่ให้ทำอะไรเลยอ่ะคนละอย่างกับเราเลยใช่ไหมเราก็ต้องบอกกล่าวเพราะนั้นพอเข้ามาเข้าโรงเรียนตั้งแต่อนุบาลหนึ่งเนี่ยเราจะจัดห้องเรียนพ่อแม่ สามสิบชั่วโมง
อืม
มามาทุกวันเสาร์ประมาณสักเจ็ดแปดครั้งติดต่อกัน ต้องมาทำกิจกรรมเป็นเวิร์กช็อปเพื่อให้เรียนรู้จักวิถีการเลี้ยงดูลูกแบบที่ให้เขาพึ่งพาตัวเองได้ แล้วพ่อแม่ก็นึกไม่ถึงนะว่าลูกทำได้
อืม
อืมอย่างเด็กที่ไปปฏิบัติธรรมเนี่ยพ่อแม่ไม่ได้ไปด้วยนะ พ่อแม่ก็เป็นห่วงเป็นใยกลัวว่าลูกจะอยู่ไม่ได้อะไรอย่างนี้ใช่ไหม
อืม
ปรากฏว่าสบายมากเขาไม่ได้คิดถึงพ่อแม่ไม่ได้ร้องไห้ไม่ได้อะไรเลย แล้วก็เขาก็อยู่กันกับเพื่อนๆพ่อแม่ไปแอบดูเขาก็บอกว่า กลับไปเถอะคุณแม่ อย่าฟุ้ง
อืม
<laughs> เขาไม่เป็นไร เขารู้อะไรได้เท่าเท่าที่เราให้เขาได้นั่นแหละ เว้นเสียแต่ว่าเราไม่ได้ให้เขาไม่ได้ให้โอกาสให้เขาได้มีประสบการณ์ตรงกับอะไรไม่ได้ให้โอกาสให้เขาได้รู้สิ่งที่เราทำสิ่งที่เราคิด
อืม
คือความรู้ที่แท้จริงเนี่ยมันต้องอยู่ในตัวคน มันไม่ใช่อยู่ในกระดาษ
ครับ
อย่างสมมติว่า อาจารย์ทำหลักสูตรปริญญาตรีอย่างเงี้ยของครูปฐมวัย คนที่มาเรียนเนี่ย suppose ว่าจบแล้วต้องไปเป็นครูเด็กอนุบาล นะ มันก็จะมีวิชาเรียนเยอะแยะเลยจิตวิทยาเด็กการเข้าใจธรรมชาติการเรียนรู้ของเด็กวิชาพื้นฐานครอบครัวอันโน้นอันนี้อันนั้นนะ อาจารย์ก็ลองถามคนที่เป็นอาจารย์สอนทั้งหลาย สมมุติว่าเราไปยืนคอยเด็กอยู่ที่หน้าโรงเรียนแล้วก็พ่อแม่ขับรถมาส่งเด็กหย่อนเด็กลงปุ๊บแล้วก็เราเจอกับเด็ก เราต้องรู้จักอะไรเขา
อืม
วินาทีแรกเลย เพื่อเด็กจะได้เข้ามาโรงเรียนอย่างมั่นใจ เราต้องรู้จักอะไรเขา ทุกคนงงมากเลย ตอบไม่ถูก มีคน รู้จักอารมณ์ความรู้สึกอ่ะใช่แล้ว วิชานี้มีสอนไหมว่าต้องไปสังเกตในวันที่เขาเข้าโรงเรียน
เด็กบางคนร้องไห้มา
ร้องไห้มาหงุดหงิดมาหน้ายุ่งง่วงนอนมากลัวมาใช่ไหมเออแล้ว
มันมา
อันเนี้ยในวิชาอะไรสอนก็ไม่มีเหมือนกันค่ะ
อืม
แต่ต้องทำไหมครูต้องทำไหมครูต้องทำความรู้ที่แท้จริงวิชาที่แท้จริงสาระที่แท้จริงเนี่ยที่เราเอาไปใช้ได้จริงๆเนี่ยมันไม่ได้อยู่ในตำรานะ อืม
มันเกิดจากการทำ
มันเกิดจากการทำ
อืม
learning by doing แล้วค่อยๆสรุปออกมาแล้วมันจึงเป็นวิชา
อืม
ใช่ไหม ผู้สอนก็ต้องรู้หลักการอันนี้แล้วก็ต้องสอนแบบบูรณาการ
เป็นหลัก อืม
นะถ้าสอนแบบแยกส่วนแยกเป็นวิชาวิชาก็ไม่สนุกแล้วมันก็คือเรียนวิชาอันนี้ให้บูรณาการภาษาไทยเข้าไปด้วยเพราะว่ายังไงก็ต้องใช้ภาษาเพื่อเข้าไปรู้เรื่อง
อืม
ใช่ไหม ภาษาเป็นเครื่องมือ อ่าแล้วถ้าสมมติว่ามาสอนภาษา คำยืมวันนี้สอนเรื่องคำยืมวันนี้สอนเรื่องคำยืม คำยืมคำยืมแล้วยังไงอ่ะ <laughs> ก็สอนกันไปสอนมาทำแบบฝึกหัดมาเสร็จเรียบร้อยก็ลืมแล้ว
อยู่มาจาก อืม
สอบเสร็จก็ลืมแล้วแต่ถ้าสมมุติว่าเรียนเรื่องอีสานโอ้มีคำยืมที่มาจากเขมรเยอะเลยแล้วเอามาใช้อยู่ใน ในบริบท
อืม
เพราะนั้นความรู้ไม่ใช่เรื่องยากไงคนเราไปตีความให้มันเป็นอะไรที่แยกส่วนแล้วก็ตายแห้งแล้วก็เอามาเรียนมันก็เลยยากไงใครจะกินนะของที่ตายแล้วแห้งแล้ว
ไม่ใช่ของสด
<laughs> ไม่ใช่ของสด นึกออกยัง
ฮะ
เออเนี่ยมันอยู่ที่เรามุมมองเราเรามองอะไรให้มันให้มันชัดเขามีดีความเป็นมนุษย์ของเขามีดีมากกว่าที่เขารู้
อืม ให้สัมภาษณ์
แล้วเขาจะเริ่มเห็นคุณค่าตัวเองชัดมาก
อา อาจารย์ให้สัมภาษณ์กี่ครั้งอาจารย์ก็เน้นเรื่องนี้นะดึงศักยภาพของเด็กออกมา
ใช่ ใช่เขาจะเห็นคุณค่าตัวเองเขาจะภูมิใจแล้วเขาจะรู้สึกโอ้ยชีวิตเรามีเรื่องดีๆอีกตั้งเยอะอืมจะมัวไปเสียเวลาทำอะไรก็แก๊กก็แก๊กอยู่ คือ มีสติรู้เท่าทันตัวเอง Stillness in school เนี่ยนะ โอ้ ความสุขุม ความรู้จักคิดใคร่ครวญความรู้จักว่าอะไรถูกอะไรผิด ซึ่งมันไม่ได้มาจากว่าเราไปเอาวินัยข้างนอกไปบังคับเขาแต่มันต้องมาจากการฝึกและมาจากภายในเอง เขาต้องเข้าใจแล้วเห็นตระหนักถึงเรื่องนี้ว่าเขาทำได้ แล้วทำแล้วดีด้วย
อืม
ทำแล้วเขาเนี่ยพูดอะไรเนี่ยมันจะมีหลักฐานมีเอ่อ ภาษาก็จะดีการไปรับรู้การอ่านหนังสือก็จะอ่านหนังสือยากๆได้ คือเขาจะเห็นนะว่าความสามารถเขาเพิ่มขึ้น ถ้าหากว่าเขามีสติรู้เนื้อรู้ตัว นะคะมันจะง่ายมากทุกเรื่องสำหรับเขาจะง่ายมากเลย แต่ถ้าไม่รู้เนื้อรู้ตัวเนี่ยมันจะสติแตก นึกออกสภาพสติแตกไหม
นึกออกครับ
โอ้มันจะกระจุยกระจายจะงอแงจะเออปวนจะอย่างนี้ไม่รู้ตัวว่าทำอะไรอยู่ ก็ต้องฝึกเขาแล้วเขาก็จะรู้ไปเอง
พ่อแม่ก็จะต้องเป็นคนที่ เป็น คนที่คอยพยุงเขาด้วยใช่ไหม
ใช่ก็ต้องเข้าใจจริงๆพอเด็กไปปฏิบัติกลับมานะพ่อแม่ก็จะตามไปปฏิบัติว่าพ่อบอกโอ้ชักไม่ทันลูกแล้ว คุณภาพรู้สึกจะไม่ทันลูกแล้ว
ครูผู้สอนก็จำเป็นจะต้องพัฒนาตัวเองสอนให้
ครูผู้สอนก็ต้องไปปฏิบัติเหมือนกัน
อืม
อันนี้เป็นเรื่องที่สำคัญมากๆการเปลี่ยนแปลงทางด้านจิตใจการสร้างพื้นฐานจิตใจให้มั่นคง
อืม
ให้รู้เนื้อรู้ตัวจะเป็นกุญแจที่ไขตอบปัญหาทุกอย่าง
อืม
ได้ดีและง่ายตรง ทำก็ง่าย